ฮัลโหลพี่น้อง
อีนางนี่เก็บกับ ต้องเจอ ถึงน้ำนกเอี้ยง
พี่น้องมาขึ้นเฮือนเจอำมรากากีเด้อแล้วเลย <laughs>
แล้วแล้วว่าซาน
เพื่อบุญคนขยัน
พี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องคนดิน
สวัสดีพี่น้อง
สร้างเพิ่นมีจักคนก็เดี๋ยวนี้มาใหม่นะ ฮะ สองคนนี่บ่
สร้างเอาดินเข้าอันนี้พี่น้อง
เมื่อเราผู้นึงเฮ็ดกิน เฮ็ดกับเขาว
อยู่ไสนะเพิ่นพังอยู่ไส
เด้นี่
อ๋อโรงแรมนี่บ่
เออโรงแรมนี่แหละ
ฟัง
นี่หนาเฮือนดิ
สร้างก็สร้างต่างประเทศ เฮือนอำมาลากากีธรรมดาซะที่ไหน มันต้องเหนือไผอยู่แล้ว มันต้องเหนือคนอื่น นี่น่ะ เออบุญนะพี่น้องเอ้ย ผู้ใดจะ support แล้วก็ support มาได้ เราดูคือหยังนี่ได้ ขยันด้วย ของเยยฟ้าท่าดิน เออ เพิ่นจับบัวหน้าต่างเนาะ มันสิออกมาอย่างงามเลยเด้นี่ บัดทาสีนะ พี่น้อง มันสิงาม มันสิงามถ้าทาสีงาม <laughs> ถ้าทาสีบ่งามมันก็สิบ่เป็นตาเบิ่งอีกคือว่านั่นแหละ เออจับบัวใส่อิฐ ใส่อิฐแดง เอ้ยใส่ดินจี่ สะคอนมันบ่อยู่
ย้ายค่ำเลย เจ้าจึงตั้งให้
นะ เจอำมาลากากีบ่อยู่ บ่มีก็บ่อยู่
มาลากับบ่ว่างมาคนดินซอยพี่น้องมาลาอีกท่าทาสีโรงเรียน
ของบ่ใส่สาบาน คันข่อยนี่จิกหัวสาบานลงไปใส่แล้ว
เขาหุบไป
ทาสีนี่
ว่าเขาบ่สนใจ
อัน บ่อันผู้เทปูนก็ต่างหากเออผู้เทพื้นนี่ก็ต่างหากบ่
ก็เสียเล่าเลยเทให้
อัน ทีมซุเพิ่นนี้
ที่ว่าใช้รถเขามาเทเลยญาติมัน บ่คือเขาบอก มาแต่กวดเองยังเองหั่นนะ
อืม
เฮาได้หาลูกน้องมากวดเองพยายามบ่เที่ยง บ่ได้เบิดบ่ได้จักอย่างนี่นะบ่ได้สัก เรามาแทกเบิ่งบ่ได้สักจักอย่าง
<laughs>
นับแต่บ้านวงกลมยังตั้งบ่ถึง
พี่น้องเอ้ยพี่น้อง สร้างมือสมัครเล่น ก็บ่ว่าเนาะ
แล้ว ไปจัง
สร้างมือสมัครเล่นว่าซั่นเขาเจ้าว่า เดี๋ยวผิดไปเบิด แนวนี้แหละเฮือนอำมาลากากีพี่น้องเอ้ยก็ยังว่ามันต้องเหนือคนอื่น บ่คือคนอื่น
หมู่เฮ็ดเดือนหนึ่งก็เฮ็ดเดือนหนึ่ง
<laughs> หมู่เฮ็ดตัวหนึ่ง โตเฮ็ดแนวหนึ่ง สิได้เฮ็ดบันไดแล้วนี่เนาะ สิใส่เลสบ่หรือแนวใดตรงนั้น
อ้อยอ้อย ยักเด้
มาสั่ง อีอ้อย มาสั่งไอติมพี่น้องเอ้ย นำแม่น้องเมย สั่งไอติมเมือวัดมื้ออื่น คนงานเฮาหลายได้
เตรียมเลยพี่น้อง
อ๋อ <laughs>
<laughs> เตรียมไปกิน <laughs> เตรียมไปกิน
เตรียมไปกินผู้ใดเห็นคลิปก็ได้
กระแลม ไอติม
จ่ายไปเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย โอ้ย
อ๋อยเพิ่นเห็นนกแล้ว
มันทำท่าเบ้อ
ทำท่าดกเพิ่นเห็นนก
เอียงมาอยู่พี่ อย่าฝันว่าจะได้กินซะขึ้นไป ขึ้นไปต้นไม้พูน
อ้อยเด้อ
ให้มันแล่นด้วยนะให้มันโปกขึ้นต้นไม้ โอ้เพิ่นลุยเต็มที่เนาะนี่ก็ยังบ่ได้เลิกอยู่
ยามเช้าก็มาแต่เช้าๆแต่6 โมงเช้า
เขาเจ้าขยันนักนักนักเอาเบาสู
เฮาน่ะยังบ่ได้เฮ็ดกินเขาเจ้ามาเฮ็ดงานน่ะ มา
เพิ่นจ้าบัวไปใส่อันนี้เนาะ เขาเจ้าเอามาเองบ่
ของเขาเจ้าเบิดทุกอย่าง
งบประมาณเส้นพี่น้องเอา <laughs> ค่าใช้จ่ายทั้งหมดเซ็น <laughs> ไปจ่ายปี2025เพิ่นว่า อนุญาตให้จ่าย <laughs> สร้างแนมน้ำมาโลด กูสิให้โดนว่าซั่น บ่ได้สร้างมาจากประเทศเวียดนามพู้นเด้อพี่น้องเอ้ยธรรมดาซะที่ไหนอำมรากากีนะ เป็นผู้ชายมาจากประเทศเวียดนามพู้นมาเฮ็ดให้นาง หลังจากเฮ็ดเรือนนางแล้วก็นางก็สิเอาเป็นผัว อีหยัง เขาเจ้ามาเฮ็ดเหมาเลยนะลงไปนะเอียงลงไปเจ้าหน้าสิขี่ใส่กูโอ้ เขาเจ้าเฮ็ดเหมาแบบ ตีราคาเลยแบบ ทางนอกหั้นนะ สละเออบุญ เราเฮ็ดหยังเนาะเออบุญเนาะ พี่น้อง <laughs> หลายคนหลายคนที่ดราม่าเรื่องที่เราบ่ได้กินอิหยังนะ นี่ล่ะ <coughs> มันเกลือเป็ดให้เจอำมาลา เอียงเอียงมาเด้อเอียงเอียง ไปไว้ น่ะนางงาม สลัดคือหยังนี่ มาสั่งกะแลมสั่งไอติมให้เพิ่นปั่นไอติมไปให้มื้อกับกล้วยกับกล้วยกับปลา กับกล้วยกับกล้วยกับปลา กับกล้วยกับกล้วยกับปลา เกลือเป็ดบ่เอ้ย เกลือเป็ดแทนเจ้าของ
นั่นแหละ ได้คอยละ
คือยังหน่อยกว่าเก่าบ่เป็ดเพิ่นนะ
ฮะ
คือยังหน่อยกว่าเก่า
ว่ากินน้ำเลย
<laughs> ใช่ว่าสิบ่ขา
ขาย ขายนั่นแหละ
ขายอีก อุ้ยอำมรากากี
ขายเลย
ทำไมทำเช่นนี้
เจ้าขาย คอยไปขายแล้วเจ้าผู้ขาย
เออแล้วว่าข่อยบ่ได้ขายดอกผู้เจ้าขายเพิ่นนะ เป็ดเพิ่นมีแต่ตัวใหญ่ๆอ้วนๆซะละ
กินน้ำแน่ขายน้ำแน่ หลายโพด
เราเฮ็ดเวียกอะไรรอใดยามไร่ยามนาก็โอ้ย ลุยเต็มที่เฮ้ย สองโตน่ะสิไปไสบัดนี้ บ่ เอ หมีดำ พรไซ
ฝากแม่นะ
พรไซ ออกมาแต่เช้าพุ เจแหล่ทรายกินไปไส
ออกมาดอกแม่นะ
ใช้ว่าสินอนอยู่พี่ เนาะ
มึงไปพาไปเยี่ยงเกียด
เออ
ไปเยี่ยงเกียดนะนอน ให้มันไปเยี่ยงเกียดนะบ่นอน สบายดีเด้อ
สะพะหมุนแท้
สบายดีป้าลุง
สบายดีป้า
สะพะอ้วนกว่าเก่า บ่ ฮะ
โชคชิโพ
โห โอ้
หมูป่าให้แม่แหละฮะ
ย
หมูป่า ย่างเอามาในมกหนึง
ได้ของยัง
มันจักจัน
ของจักจัน
ไผไปติดนะ
เรื่องเหรอ
ช่อนี่แหละ
หึ
ช่อนี่แหละ
ไปติดเอาบ่นั่นน่ะก็ได้
อันนี้ชื่อเหตุของเขาเจ้า
อ๋อ
ตัวไปติดกินเบิดเลย
ในสาย
ตัวไปติดได้กินเบิดเลย
ในลายอยู่ มันสิบ่ไปติ โอ้ยน้ำโตโคพี่น้องเอ้ย จะบอกโอ้ยคือมีกระปอมนำกินเข้าไปได้ไงกระปอมนะเฮ้อ บ่ เอียงลงไปขึ้นต้นไม้พุ่นนะเอียงโอ้ยจนนั้นก็ขี่สกูดอกอันนี้เนี่ย อย่าแต่มันขี่หวด
ไปเอียงเมื่อบ้าน
อ่ะตี
เนี่ย
นซาเล้ง
ตีรถอ้อน เกิดบริภาคกันใส่ได้พี่น้อง
เออมื้ออื่นก็สูบแล้วก็ลากกัน ไอติมไป
ไปพี่น้อง
โอ้
ร้านก่อน
ยามมื้อเช้าก็ออกมา ยามมื้อแลงก็มื้อส่ง เออ เหมยไอ้ทำไปใส่เหมย ฮะ เบิ่งหนังการ์ตูนนะซะ ขี้ฝุ่น ตะเวนสิตกดินแล้ว เออ โอ้ย โอ้ย โพดอะไรอะลอ นี่
เมือก็เมือนำบ่
แบบเมือกับเมือนำ ไปไหมเอียง เอียงไปเที่ยวไหม <sighs> บรรยากาศ สวนเพิ่นกะเก็บเรียบร้อยเบิดแล้ว พี่น้องว่าเฮาสิเข้าไปหยังนี่ หึ บ่ฮู้พี่น้องว่าเด้ บ่ฮู้ก็บ่ฮู้ จักสิเข้าไปหยังล่ะ อีหยังเขาเจ้าก็เบิดเลย <coughs> มันไปแห่งก็ไวกว่าเฮา เหลือแต่ผักอีตู่ ของปลูกเธอเรียบร้อยเบิดเลย กะหล่ำนะเก็บไปเบิดแล้วบ่นี่ ในใส่ว่าสิมารีวิวกะหล่ำ โอ้ย กะหล่ำอำมรากากี เรียบร้อยจอดหมับ ตายเรียบร้อย โอ้ย เบิด งามแต่อย่างเดียว ไปใส่ต้มไก่บ่ ใส่หลายก็จะนอก ว้าวหลาย สะคอน สะคอน แม่นมันบ่วะ แม่นมึงอยู่ มาพี่ ไป แม่นมันบ่วะ กูทักผิด ฮะ เออ แม่นมันอีหลี กูหันทักผิดคน กูย่านกูหน้าแตกนะ แบบหมอบ่รับเย็บ <laughs> จอดหมับแล้ว โอ้ย พี่น้องเอ้ย มาฮอดนี่กะ เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้แหละพี่น้อง กล้องเฮาก็เป็นจังซี่แหละ บางทีก็เบิ่งคือผอม บางทีก็เบิ่งคือบวบ เอ้ย เบิ่งคือบวม บางทีก็เบิ่งคืออวบ คืออ้วน ที่จริงเฮาก็ธรรมดาพี่น้องเอ้ย บ่ได้อ้วนแฮงดอกเนาะ พอดีกอดเนาะ พอดีกอด พอดีหอม พอดีเป็นตาแพง จ้า ไว้ส่ำนี้ล่ะ อยู่ดีมีแฮงกันสุผู้สุคน ขอบใจหลายๆ ที่ติดตามเบิดทุกผู้ทุกคน ลุงป้าน้าอา น้าบ่าวน้าสาว เอื้อยอ้าย เบิดสุผู้สุคนที่ติดตามเด้อ ขอบคุณหลายๆ ขอให้อยู่ดีมีแฮง อย่าเจ็บอย่าไข้ มีเงินใช้กันหลายๆ ร่ำรวยร่ำรวยเด้อเนาะ พ้อกันใหม่มื้ออื่นจ้ะ